สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ตันหยงนะคะ วันนี้เราจะมา ร้องเพลงลูกเสือกันนะคะ เราเคยเรียนลูกเสือกันไปแล้วนะ มาร้องเพลงลูกเสือกันเถอะค่ะ เพลงนี้เราจะแต่งมาเองทั้งหมดเลยนะคะ มาร้องกันเถอะ เวลาเข้าค่ายลูกเสือเตรียมพร้อมหมวกใส่ไว้นอนแล้วก็มีผ้าพันคอ แล้วก็เตรียมพร้อมให้มากมากหลากหลายลูกเสือต้องมีระเบียบวินัย เวลาทำสองนิ้วทำสองนิ้วเวลาทักทายเข้าค่ายลูกเสือปัทนสาเข้าป่าไปเดินทางไกลเดินทางไกลนานแสนนานเรามากันมาลูกเสือไปค่าย วันนี้ลูกเสือจะเดินต่อไป ในความผจญภัยแสนยิ่งใหญ่ จะได้นำทางไกล จะได้นำทางไกล จะได้นำทางไกลในนี้ใจ ลูกเสือต้องมีระเบียบมีความพร้อมให้แน่น ความพร้อมอยู่รอบตัวเองไม่ใช่ความฝัน ลูกเสือเตรียมพร้อมมากมาย มีตราลูกเสือติดไว้ตรงนี้ให้ได้ แล้วก็ลูกเสือ ซื้อชุดมาให้ได้มีหมวกผ้าพันคอแล้วก็การเป็นลูกเสือนี่สนุกจังเลย การเป็นลูกเสือนี่สนุกจังเลย ลูกเสือ ต้องเตรียมความเป็นพร้อมมีระเบียบวินัยในการเดิน ไม่คุยไม่เล่นไปมามีตราลูกเสือแบบนี้เลยล่ะผู้หญิงเรียกว่าเนตรนารี ผู้ชายเรียกว่าลูกเสือ พากันเดินเข้าค่ายไปกันจับมือไว้เพื่อนรักของเรา จับมือกันไว้เพื่อนรักของ เราขอบคุณค่ะสำหรับตันหยงนะคะถ้าคุณอยากจะเรียนลูกเสือบ้างคุณก็ ต้องเตรียมความพร้อมอย่างที่ในเพลงบอกนะ เพลงนี้อย่าลืมด้วยนะเธอต้องแต่งมาเองแล้วจำให้ได้ด้วย ฟังเพลงใน YouTube ก็ได้นะถ้าเกิดอยากเอาเพลงอื่นแต่ต้องเกี่ยวกับลูกเสือเท่านั้นนะบ๊ายบาย